พรุ่งนี้เยลจะต้องไปผ่าตัดละ
จริงๆไปโรงพยาบาลไปทำนม ไม่เชื่อเว้ย
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดี everybody ของ Ozrealman ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือว่าเยลจะแกล้งโอไปทำนมนะคะ แต่ว่า ทำจริงๆทำจริงๆ
Are you kidding me?
ทำจริงๆการเกิดมานมเล็กนี่มันเจ็บปวดมากๆเลย เมื่อก่อนไม่เคยไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยนะไอ้เรื่องทำนมเนี่ย พอเราน้ำหนักลงเรื่อยๆ แล้วพอลดลงเรื่อยๆนมไปไหนวะ ทุกวันนี้เหมือนแบบตะปูตอกติดไอ้ฝาผนังอะเดี๋ยวเยลไปหายิ้มดีกว่า ให้ยิ้มมาช่วยร่วมมือด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เยลจะต้องไปผ่าตัดละ มึง พรุ่งนี้ พากูไปทำนมหน่อย
นมเหี้ยอะไร
นมเนี่ยนัดหมอไว้เรียบร้อยแล้ว
พ่อ นมเหี้ยอะไรอยู่ๆก็มาถึงบอกทำนมนัดหมอมึงโทรสั่ง KFC พิซซ่าไงไอ้สัตว์หมอเอานมคู่นึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
ใช่ กู นี่แหละ
มึงโหลแล้ว
กูนัดไว้แล้วกูทำไว้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่คือกูอะวางแผนไว้นานแล้วไง
มึงนัดตอนไหน
แล้วพรุ่งนี้หมอนัดผ่าตัดตอน 10 โมงที่โรงพยาบาลสมิติเวชของ DRK คลินิกเขาไปมึงต้องพากูไปเพราะกูไม่ได้บอกไอโอเพราะ
เอาเมียกูด้วย
เมียมึงจะไปทำอะไรอะ
ตัดหัวนม
ตัดหัวนม
หัวนมเมียกูยาวอย่างเงี้ยของนิ้วต่อเงี้ยเนี่ยทุกวันนี้เอาอย่างเงี้ย ลูกมันดูดลงมาในคอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าตื่นด้วยนะมึงอะอย่าเพิ่งบอกไอโอมันนะเพราะว่าเมื่อวันนั้นนะไปตรวจร่างกายเว้ยกูอะบอกมันว่าไม่ค่อยสบายใจเลยอะเรื่องโควิดอะเดี๋ยวขอไปตรวจโควิดหน่อยนะแต่มันไม่รู้ไงว่าจะไปทำนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอ
แล้วประเด็นอีกอย่างหนึ่งพ่อยังไม่รู้เลยจริงๆนะ
จริงอะ
ไม่ได้บอกพ่อไม่ได้อะไรเลย
มึงตายแน่
ทำข้างละ1 cc เอง
โอ้ ฉีดเข็มก็พอแล้วมั้ง
ไปถึงโรงพยาบาลก่อน 9 โมงเดี๋ยวกูมาปลุกมึง
มึงก็ปลุกกูแล้ว โอ้ ยกูเกลียดมากเลยเช้าเนี่ย
ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปทำธุระกับไอ้ยิ้มมันนะ
ที่ไหน
ที่แถวกรุงเทพแหละ
อ้าวให้เขาพาไป
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวตัวตัดงานดึก
เหรอ
แล้วก็นอนตื่นสายเพราะว่าไปเช้าเขานัดเช้า
เหรอ เช้าขนาดไหนอะ
ออกจากนี้ประมาณ 7 โมงมั้ง
อะไรวะธุระอะไรวะ
The next day.
โอเคค่ะเยลเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเยลจะ ไปที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ยังนอนอยู่เลยยังไม่รู้เรื่องเลยว่าแฟนจะหนีไปทำนมแล้วนะคะบ๊ายบาย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
หมอนัดใคร
นัดกู
หมอได้นัดกู ไปกี่โมงก็ได้
ตอนนี้ 7:10แล้วคุณพี่โอเคถึง
สัตว์จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
โรงพยาบาลแล้วง่วงนอนมากเลย
พร้อมไหม หางานให้กูจริง คนจะหลับจะนอนแม่งก็ปลุกมาทำนม มันทำกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนไปรอครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วได้เวลา
ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข
ไปแล้วเยลไปแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ากลับมาสภาพมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
8万回モノマネを続けた後。
มีใครเห็นไอ้เยลบ้างไหมอ่ะ
ฮะ
เห็นเยลบ้างเปล่า
ไอเยลเหรอก็พี่ไปส่งมันที่โรงพยาบาลเมื่อเช้าไง พี่ไปส่งมันที่โรงพยาบาลมาเมื่อเช้าไง
ส่ง
อ้าวโอ้ไม่รู้เหรอเนี่ย มันไปทำเจียวตัดฉิมออกใส่เจียว
ก็มันอยู่ไหนตกลง
ไม่ใช่ไปโรงพยาบาลจริงๆ จริงๆไปโรงพยาบาลไปทำนม อ้าวไม่เชื่อเว้ย
โอ้ไม่รู้เหรอ
โอ้ไม่รู้
จริงปะเนี่ย
จริง ไม่มีใครรู้เลยมีเขารู้คนเดียว
ที่ไหนนะผมไม่เจอ
ไปโรงพยาบาลไปทำนมง่ายไหมพูดเหมือนง่ายไหม
เออมันไม่
นี่ยังงงเลยเนี่ยไปส่งมาเมื่อเช้าได้กลับมาเนี่ยนั่งโม้อยู่กับพี่โบเลย
เนี่ยจะไปเยี่ยม
เออใช่ไม่เนี่ยโบคนต่อไปเนี่ยกำลังจะไปทำเนี่ย เออ
ทำง่ายจังวะ
ไปดูไหม
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เรื่องจริงไม่ได้โกหกไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อมึงนอนภาษาอะไรเนี่ยมันปลุกมึงเปล่าแล้วมึงไม่ไป
บ๊ายบาย
ใช่เปล่า ตีมันเสร็จ4 โมงเหรอเนี่ยป่านนี้มันนมเสร็จแล้วมั้งมันนั่งรถเมล์กลับบ้านไปเองแล้วมั้งเนี่ย
งงมากตื่น
ไปดูกันดีกว่าไปได้เวลาแหละ
ไปดิ
พี่ไปนั่งกับมันอ่ะแล้วหมอก็เข็นมันเข้าห้องไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ไม่โกหกแล้ว
เออแล้วพี่ก็กลับบ้านมามันบอกมึงกลับบ้านไปก่อนเถอะ เออเดี๋ยวมันเสร็จมันจะโทรบอกว่างี้
ล้างหน้าก่อนเลย
เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเว้ยเมื่อคืนดิ เมื่อคืนยังมาตี 2มาพักพี่เฮ้ยยิ้มพรุ่งนี้ไปส่งกูด้วยนะกูไปทำนมบอกเอ้าไอสัตว์ทำนมเฮียอะไรมึงนัดหมอง่ายจังวะ
ง่ายไป
เออมันง่ายไปปะวะแต่งตัว
ไปแต่งไป
มันเนี่ยถึงแล้วมันอยู่ชั้น 9
มาโรงพยาบาลขนาดนี้นี่จริงอ่ะ
แม็กฉากนี่ไม่ใช่โรงพยาบาล นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลแม็กฉากโรงแรมแม็กฉาก
ห้องอะไรอ่ะ
901โห ถึงไงเหมือนไหม เหมือนปะ
เจ็บปะเนี่ย
ตบตบตบ
เดี๋ยว
Beautiful life 난 너의 곁에
ทำนมเหรอ
เป็นไงโคตรอ่ะ เฮ้ยเป็นไงวะ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยโอ้ย
โจ้
ตัว เท่าไหร่อ่ะใหญ่เลยอะแต่ว่า
ทำกี่ซีซีอ่ะ
โห
800
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเล็กตัวเนี้ย
เนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วอยู่ดีทำไม่ปรึกษาอะไรเลย
เฮ้ย
อืม
แล้วบอกพ่อบอกแม่ยัง
ยังไม่ได้บอกเลยบอกแต่แม่คนเดียวพ่อไม่บอกเลย
อ้าวชิบหาย เฮ้ยแล้วแม่ให้ทำได้ไงอ่ะ
แกก็ไม่ได้ว่าเลยนะ
แม่บอกว่า ตังมึง
กี่บาทอ่ะ
นะ
กี่บาท
โอ้ยเหี้ย
เจ็บไหม
เป็นแสน
แสน
โอ้แสนแล้วเว้ย
ไอทำแพงอะรู้แต่ว่า มันทำไมมันตัดสินใจไวจังวะ
เฮ้ยทำไมมันดูไม่ค่อยโฟมเลยวะตัวเอาอะไรยัดปะวะ
เจ็บไหม
เออ
เอาอะไรยัด
เอาสรุปว่าแกล้งเหรอ
แกล้งใช่ไหมคดีพลิกวะเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันโรงพยาบาลนะ
มึงเช่าห้องเขามาแกล้งใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
อุ้ยของจริง
มันยังเป็นเลือดอยู่
จริงปะเนี่ย
จริงดูดิ
โอ้ตัว
โอ้
ไปไอ้เหี้ยว
ไหนไหน
อ๋อคืออยากให้เมียทำบ้าง
หมอยังกลับไปยัง
มันช้ำ
หมอกลับไปยัง
เอาหมอ
ทำไมอะ
ส่งแม่งเข้าไปต่อเลย
เอาเหรอ
จะบ้าเหรอ
เออทำไมไม่ปรึกษาปรึกษาอะไรเลย
อ๋อก็เคยบ่นแล้วไงว่าอยากทำนมมาก
แล้ว
คุยไม่นานแล้ว
นี่คือตัดสินใจตั้งแต่เมื่อไหร่
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์แล้วปุ๊บก็ทำเลยเหรอ
ใช่
ง่ายจังวะ
โคตรโหดอ่ะ ไอ้เหี้ย
เออสบาย
สุดอะ
คนเหี้ยอะไรจัง
แล้วไปดูมาจากไหนอะว่าที่เนี่ยที่ไหนทำดีอะ
คุยกับเจนิน
อยู่ไงอวดนมน้อง
เป็นไงอวดอวด
อวดนมน้องอ่ะ
เดี๋ยวนี้มึงขายโป๊อย่างงี้เลยเหรอ
เป็นไง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
มีทำหน้า
ฮะ
เฮ้ยอยากทำอ่ะ
เซ็กซี่ด้วยทำหน้าเซ็กซี่
เป็นเหี้ยอะไร ยัดฟันอะไรเหี้ยอะไร
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าพอทำนมปุ๊บมีนมปุ๊บเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยนะ
รู้สึกแบบเป็นสาวเปรี้ยวกลิ่นตัวเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ300
เออ
300กับ325
โอ้โหทำไมถึงต้องทำ325เพราะว่าให้มันเท่ากัน
เพราะว่านมไม่เท่ากัน
เนื้อนมไม่เท่ากัน
ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง
โคตรเท่นี่ก็เขาทำของจริงนะครับน้องๆบอกทุกคนเลยว่าพี่เยลทำจริงนะครับไม่มีการมาเมคฉาก
ของจริงอะ
แล้ว
จัดฉากอะไร
เขาต้องไปเอาของมาเฝ้าป่ะเนี่ยคืนนี้
ใช่
อ๋อแล้วมีแผนจะทำอะไรอีกวะเนี่ย
ทำรีแพร์
ออกได้เหรอวะ
ปวดหัว
ออกได้เหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทำอะไรแม่งไม่บอกด้วย
เป็นไงไม่บอกหรือไม่มึงไปปลุกมันยัง
เมื่อเช้าก่อนจะมาถ่ายบายบายมันอยู่บอกว่าไปแล้วนะ
เหรอ เหรอ
จริงเหรอ
เออ
โถเนี่ยมึงนอนไม่ตื่นไอโอ
เขาตื่นบ่าย 3เนี่ย
ใช่นั่นแหละเมื่อเช้าเขา
ตื่นมาถามกูเยลไปไหน
เออจับยิ้ม
ตื่นมามีนม
ได้ไหม
จับยิ้มมาทำนมได้ปะ
ผู้ชายทำนมได้ปะ
ไอ้เหี้ยหมอก็ไม่ผ่าให้หรอก
เสียตังค์100,000เพื่อวางยาสลบกูตื่นมามีนม
หมอก็ไม่ผ่าให้หรอก
กูจะคิด แล้วอีก5 วันก็ไปเอานมออก
หมอก็ไม่ผ่าให้หรอกมัน
โอ๊ยไม่ได้
ช่องแรก
ไม่ใช่เรื่องตลก
ในไทยเลยเว้ย
หมอคนที่ทำมาโดนจับติดคุกเลยนะมันตลกเกิน
หมอไอ้นี่หมอบอกว่าหลังทำอ่ะมันจะเจ็บนิดหน่อยแต่เอาจริงๆนมอ่ะยังเจ็บสู้ไอ้นี่ไม่ได้ตอนวางยาสลบแล้วมันใส่ท่อช่วยหายใจลงไปทางปากอ่ะ
อ๋อเหรอ อืม
อันเนี้ยเจ็บคอ
อ่ะ บอกความรู้น้องๆหน่อย 1ถึง 10นี่เจ็บเลเวลไหน
โปรเซสคืออะไร อ๋อ
1 ถึง 10อะนะ
10
เผื่อคนอยากทำอ่ะว่าแบบเครียดเจ็บเปล่าวะ
เจ็บตอนไหนมากที่สุด
ประมาณ3เองนะ
เออเหรอ
เฮ้ยหรอไม่เจ็บเหรอ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณ3
ก็คือเดินได้แล้ว
ก็คือกินยาแก้ปวด
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังเดินไม่ได้เพราะว่าเวียนหัว
โอเคก็
เป็นไงบ้างครับ
ต้องไปเอากระเป๋ามาอยู่กับมันแล้วเนี่ย
เอาแล้วทำไมมึงไม่เอามาตั้งแต่แรกวะ
ผมไม่รู้นี่
กลัวไม่เชื่อกลัวโกหก
ผมว่าอยู่ในขนของมาเลยเหรอ
หน้าไม่ยังไม่ล้างเลย
ยังไม่ตื่นเลยเพิ่งตื่นเนี่ย
เหรอ
ยังฟันยังไม่แปรงเลยเนี่ย
เหม็นที่ไหนเลย
พักผ่อนเถอะพอแล้ว
อ้าวเหรอ
นอนเถอะ
ไม่จะให้ดูไงว่าทำนมนี่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
ไม่มันก็แล้วแต่คนเมื่อคืนนอนตอนเช้าเช้าไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยนอนเช้าก็มาผ่านมได้วะ
นอน นอนตอนตี 5ตื่น6 โมงเช้า
ทำอะไรอยู่อะตี 5
เล่นเกม
เล่นเกม
ใช่
แล้วก็มาทำนมต่อได้เลยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องนอน
มันไม่ต้องอะไรเหรอ คนบริจาคเลือดเขายังต้องนอนเลยนะ ก็ร่างกายคนเราเนาะเป็นสิทธิ์ของคนเนาะอยากสวยอยากงามก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมึงดูมึงโดนพ่อด่าแน่พูดแค่นี้ไปนะครับคลิปหน้ากลับบ้านพรุ่งนี้ใช่ไหม โดนพ่อด่าแน่
พ่อยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไงพ่อก็ด่า
อืม
วางเงินเลยยังไงพ่อก็ด่า
ว่าที่แล้วไปทำอะไรนะ
ทำอะไรนะทำหน้าทำอะไรวะ
เออทำหน้าทุบหน้า
อันนั้นทุบหน้าแบบแกล้งๆอ่ะ
ยังไงพ่อก็ด่าอันเนี้ย
แต่อันนี้ของจริง
ทำจริงด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายเลยต้องเพราะว่าถ้าคลิปนี้ on air ก่อนอ่ะพ่อรู้
ใช่
ต่อ EP 2เลย
ใช่
ใช่
ดูต่อ EP 2เลยครับว่าพ่อจะด่าหรือเปล่า
อืม
วางเงินเลย
วางเงินเลย
เอา100,000พ่อด่า
พี่เอาบาทเดียวคืนพอ
คืออะไร
ก็แสนกับบาทหนึ่งอ่ะ พ่อด่า
ไปแทงน้อยจังอะ โอเค ดูเลยเดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนกลับบ้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจเยอะเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ